กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมก็คลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับคนที่ได้รับการอนุมัติเงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับหรือว่าคนที่ยังอยู่ในสถานะนะครับกำลังเตรียมตัวที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทนั่นเองนะครับก็วิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับข่าวดีนะครับข่าวดียังไงนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับก็มาฟังกันเลยครับทางกระทรวงการคลังนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าวันจันทร์ที่ 27 ที่จะถึงนี้นะครับก็คือสัปดาห์หน้านะครับอีก 2 วันก็จะเป็นวันที่ 27 แล้วเตรียมตัวทุกท่านนะครับรับฟังข่าวดีทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการเปิดระบบมีการประมวลผลในการที่จะจ่ายเงินซึ่งปกติตอนนี้นะครับก็มีการจ่ายไปแล้ว 4.9 ล้านรายนะครับและในระยะถัดไปเนี่ยก็จะมีจำนวนที่มากขึ้นซึ่งจำนวนนั้นก็จะประมาณ 700,000 คน 700,000 คนหรือว่า 700,000 รายต่อวันนั่นเองรอดูครับสัปดาห์หน้าวันที่ 27-28 เมษายนนี้นะครับจะมียอดเงินเยียวยานะครับรวม 1.5 ล้านคนนะครับก็คือยอดจ่ายเงิน 1.5 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งกลุ่มที่จะจ่ายเงินรอบนี้นั้นนะครับได้ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วจากกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองและกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์สำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีจำนวน 6.3 ล้านรายนะครับขณะนี้ส่งข้อมูลเข้ามาแล้ว 4.8 ล้านรายนะครับก็เหลืออีกแค่ 1.5 ล้านรายเหลืออีกแค่ 1.5 ล้านรายดังนั้นคนในกลุ่มนี้นะครับให้รีบเข้ามานะครับลงทะเบียนใส่ข้อมูลให้ครบเรียบร้อยนะครับส่วนกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธินั้นนะครับล่าสุดตอนนี้มียอดทั้งหมด 2.5 ล้านรายนะครับก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอทางเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบข้อมูลถึงบ้านนะครับพอหลังจากนั้นก็อาจจะมีการอนุมัติแล้วก็รอรับเงินน่าจะภายในสัปดาห์หน้านะครับได้รับเงินแน่นอนนะครับถ้าท่านไหนที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ลงไปตรวจสอบข้อมูลถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับขอย้ำนะครับท่านที่อยู่ในสถานะคือผ่านการสถานะได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาทแต่ยังไม่ได้รับเงินสัปดาห์หน้าจะมีการจ่ายเงินล็อตใหญ่นะครับซึ่งกระทรวงการคลังบอกว่าจะจ่ายเงินทั้งสิ้นวันละ 700,000 รายนะครับซึ่งวันที่ 27 ถึง 28 เนี้ยจะมีคนที่ได้รับเงินทั้งหมด 1.5 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับก็รอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับกลุ่มคนที่มีสถานะยังไม่มีการอนุมัตินะครับก็รอดูวันจันทร์นี้นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็รอลุ้นหวังว่าทุกท่านคงโชคดีได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทกันทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้และเรามาลุ้นกันว่าวันที่ 27 นี้ทุกท่านที่กำลังรอรับเงินอยู่เนี่ยจะได้เงินกันทุกๆคนหรือเปล่านะครับก็รอดูเดี๋ยวผมจะมีคลิปดีๆแบบนี้มาคอยอัปเดตให้ทุกท่านเป็นระยะระยะและสุดท้ายก็ให้ทุกท่านนะครับกด Subscribe Channel แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะแจ้งเตือนนะครับเผื่อผมเวลาอัปเดตข่าวสารอัปเดตวิดีโอใหม่ๆนะครับมันจะแจ้งข้อมูลให้ท่านและท่านก็จะได้เข้ามารับชมได้อย่างทันท่วงทีทันเหตุการณ์นั่นเองนะครับผมสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากความห่วงใยนะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆครับผมสวัสดีครับ